สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab วันนี้จะมาสรุปยอดขายให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นของร้านเจี๊ยบก็คือ eBay กับ Etsy นะคะ จะเป็นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 มิถุนายนที่เพิ่งจะผ่านไปนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะดูย้อนหลังเจี๊ยบก็ทำคลิปไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก็มีนะคะ ไปดูย้อนหลังได้ ก็เดี๋ยวเจี๊ยบจะบอกว่าขายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะมีรูปประกอบให้ด้วยนะคะ ต้นทุนเท่าไหร่ ราคาขายเท่าไหร่ แล้วก็กำไรประมาณเท่าไหร่ที่เข้ากระเป๋าเจี๊ยบจริงๆ หลังจากที่ หักพวกต้นทุนสินค้าค่าจุกค่าจิกแล้วนะคะ อีกอย่างนึงที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่า สินค้าแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาในการขายช้าเร็วขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆจะได้มีเป็นไอเดียว่าสินค้าประมาณไหนนะที่น่าจะเลือกหามาไว้ในร้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจาก Etsy ก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เนี่ยจะมีแค่ 2 รายการเท่านั้นเองบน Etsy สั้นๆนะคะ เดี๋ยวดูกัน ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวจะบอกค่าเงินทุกอย่างสิ่งเป็น US ดอลลาร์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนจบท้ายในหน้าสรุปที่บอกอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนเป็นเงินบาทให้นะคะ อันนี้คือเอา US ดอลลาร์ก่อนก็แล้วกัน ตัวแรกนะคะของเจ๊ก็คือหนังสือค่ะ อันนี้บน Etsy นะคะ เป็นหนังสือเป็นรูปภาพสวยๆแบบ เหมือนกับว่าเป็นหนังสือเป็นคำกลอนนะคะ แล้วก็มีรูปภาพบรรยาย ไม่ใช่รูปภาพบรรยาย เรียกว่าไง เป็นภาพวิวสวยๆ ที่วาดโดยจิตรกร ศิลปินนะคะ ชื่อว่าโทมัสล็อกเกอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแต่ละเดือน อันนี้เดือน June นะคะ มิถุนาก็จะเป็นหน้ารูปประมาณนี้ มีกลอน แล้วก็มีรูปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูถัดไปนิดนึงเป็นไอเดีย อันถัดไป อันนี้เป็นเดือนพฤษ ธันวาคมนะคะ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ หน้าหนาว คือเหมือนกับว่า คอนเซปต์หนังสือคือเป็นคำกลอน แล้วก็ แต่ละเดือนก็จะมีรูปภาพวิวที่สอดคล้องกับบรรยากาศของแต่ละเดือนนั้นนะคะ อย่างธันวาคมเป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ รูปก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นหนังสือที่ก็สวยอะค่ะนะคะ เนี่ยเป็นรูปภาพจิตรกรศิลปินคนนี้ก็น่าจะดังแหละ นะคะ ก็ตัวนี้เจี๊ยบจ่ายไปต้นทุนคือ 50 เซนต์นะคะ เจี๊ยบขายได้อยู่ที่ 21 เหรียญกับ 37 เซนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรประมาณเจี๊ยบคือ 16 เหรียญกับ 60 เซนต์นะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 เดือนในการขาย ซึ่งถือว่านาน แต่ว่าเจี๊ยบไม่ค่อยซีเรียส เพราะว่า ของที่เจี๊ยบขายบน Etsy อ่ะ คือทุกอย่างจะเป็นของเก่า เป็นของสะสม ของหายาก เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเราต้องเข้าใจธรรมชาติของสินค้าเราอะค่ะ ว่ามันไม่ใช่ของที่ ใครๆก็อยากได้ซะทีเดียว ต้องเป็นคนเฉพาะกลุ่ม ปริมาณคนที่ต้องการสินค้าของเจี๊ยบที่บน Etsy เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับบน eBay หรือว่าที่อื่นๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะใช้เวลาขายนานกว่าปกติ เช่น 10 เดือนเป็นต้นอย่างเงี้ย เจี๊ยบก็คือไม่ได้แบบว่าซีเรียสมากนะคะ ก็คือเข้าใจได้นะคะ ก็อันนี้ถัดไปนะคะ อีกตัวหนึ่งบน Etsy เป็นน้องหมีค่ะ ตัวเล็กนิดเดียว ประมาณ 2 นิ้วตัวกระปุกหนึ่งแค่นี้ค่ะนะคะ คือเขาไม่ใช่เชิงตุ๊กตาของเล่นนะ เขาเป็นเหมือนของตกแต่งบ้านนะคะ ตัวนี้นี่อายุค่อนข้างจะเก่าแล้วมากกว่า 23 ปีแน่นอนนะคะ อายุของตุ๊กตุนตัวนี้ คอนเซปต์ถ้าดูดีๆก็จะเป็นรูปน้องหมีแล้วก็ห้อยเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบเด็กๆที่มี จุกนมหลอกให้เด็กไว้ดูดเวลาที่แบบว่า เด็กๆอะค่ะ ทารกอะเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมาคือ 50 เซนต์เจี๊ยบขายได้อยู่ที่ 17 เหรียญกับ 81 เซนต์นะคะ กำไรเจี๊ยบคือประมาณ 13 เหรียญกับ 75 เซนต์ต้องขออนุญาตดูโพยประกอบนะคะ ตัวนี้ใช้เวลาขายนานกว่าตัวเมื่อกี้อีกค่ะ หนังสือเมื่อกี้ 10 เดือนใช่ไหมคะ ตัวน้องหมีตัวนี้เจี๊ยบใช้เวลาอยู่ 22 เดือน เกือบๆ 2 ปีนะคะ ซึ่งถือว่านานมาก แต่ว่า อย่างที่บอกว่าเจี๊ยบไม่ได้ซีเรียส ก็คือเข้าใจว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะมานั่งมองหา ไอ้ของแต่งบ้านเล็กๆแบบนี้นะคะ คือมันต้องมีคอนเซปต์มีหลายๆอย่างประกอบกัน แล้วด้วยความที่ว่า ไอ้ตัวนี้เขาตัวเล็ก เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการจัดเก็บอะไม่ได้ยากอะไรจะก็คือมีเป็นชั้นวางของเล็กๆก็วางแปะไว้แค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงจะอยู่นานก็ไม่ได้ปัญหาอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้ Etsy มีแค่ 2 รายการ เดี๋ยวเจี๊ยบ จะเล่าให้ฟังของ eBay ต่อนะคะ จะมีเยอะขึ้นกว่า Etsy พอสมควรนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็น eBay นะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเลย ก็ตัวแรกค่ะ เป็นเสื้อผู้หญิงยี่ห้อจอห์นมาร์คนะคะ ตัวนี้ สีสดใส แสบตาทีเดียวเชียวนะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมาอยู่ที่ 3 เหรียญนะคะ เจี๊ยบขายได้อยู่ที่ 25 เหรียญกับ 95 เซนต์กำไรประมาณ 17 เหรียญ 76 เซนต์ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 2 เดือน ซึ่งถือว่าสำหรับส่วนตัวเจี๊ยบ 2 เดือนคือถือว่าเร็วนะคะ คือโดยมากถ้าเจี๊ยบขายของบน eBay พวกเสื้อผ้าพวกงานแฟชั่นอะถ้ามันออกภายในสัก 2 3 4 เดือน ไม่เกิน 5 เดือนอะเต็มที่อะ6 เดือนแล้วกันเต็มที่เจี๊ยบว่ามันยังพอรับได้อยู่ คือ 6 เดือนนะค่อนข้างนานแล้วล่ะสำหรับงานแฟชั่นเสื้อผ้านะคะ แต่ว่า ก็ยังโอเคนะ คือ 3-5 เดือนอย่างเงี้ยเจี๊ยบโอเคอยู่นะคะ ตัวนี้ใช้เวลา 2 เดือนกำไร 17 เหรียญ 76 เซนต์ซึ่งเจี๊ยบว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ อันนี้รับได้ ถัดไปค่ะ เป็นกางเกงใส่สบายๆ สีมันเป็นเหมือนกับผ้ายีน สีเหมือนยีนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตัวเนื้อผ้าเขาจะนุ่มๆใส่สบาย ค่อนข้างจะเหมาะกับหน้าร้อนนะคะ คือถ้ามันเป็นยีนผ้าแข็งๆซะทีเดียวบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะกับหน้าร้อนใส่แล้วอึดอัดใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี้ยถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่ามันแบบแนวแบบขามันตรงๆ แล้วก็จะมีความพลิ้วนะคะ ใส่สบายๆ ตัวนี้ต้นทุนเจ๊มา 4 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 20 เหรียญ กำไรคือประมาณ 12 เหรียญ เจ๊ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 3 เดือนค่ะ ก็ 3 เดือนรับได้ ไม่บ่นค่ะ นะคะ ถัดไปค่ะ เป็นเสื้อผู้ชายนะคะ ยี่ห้อ Scott Barber นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อทำงาน หรือว่าใส่ลำลองก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็คือออกแนวทำงานนะคะ ตัวนี้เนี่ยไซส์ค่อนข้างใหญ่คือไซส์ 2X นะคะ สีฟ้า ในรูปอาจจะไม่ฟ้าเท่าไหร่ แต่ของจริงคือค่อนข้างฟ้า แล้วก็เป็นลายแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไร เป็นช่องๆอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษ ถ้าจะให้ใช้ในการลงของนะคะ แนะนำว่าใช้คำว่า check C H E C K เนี่ยค่ะ เช็คคือเป็นลายแบบลายช่องๆอ่ะ ตัวนี้นะกำไรอีกแล้ว ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญ ราคาขายคือ 21 เหรียญกับ 50 เซนต์ กำไรคือประมาณ 14 เหรียญกับ 20 เซนต์นะคะ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ 2 เดือนค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วสำหรับส่วนตัวเจี๊ยบแล้ว อันนี้คือพึงพอใจนะคะ ถัดไปเป็นกางเกงยีนส์ผู้ชายค่ะ มันจะเป็นแนวบูทคัทแบบว่าขาบานนิดหน่อยนะคะ นิดนึงไม่ถึงกับว่าเยอะ อันนี้รูปปกเจี๊ยบเอาตัวนี้เป็นขึ้นภาพปก เพราะว่าเจี๊ยบอยากจะโชว์ให้ลูกค้าให้ผู้ซื้อเนี่ยเห็นว่าเขามีดีไซน์นะ ดูกระเป๋าเป็นแบบว่างานปักอะค่ะ บางทีเราต้องดูนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเจี๊ยบแนะนำรูปหน้าปกเนี่ยคือต้องมีความโดดเด่น ต้องดึงดูดใจลูกค้าให้คลิกเข้าไปดูต่อในรายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีอยู่ที่สินค้าเราด้วยรูปปกบางทีอย่างบางถ้าเป็นกรณีกางเกงยีนทั่วไปเจ๊อาจจะเอารูปนี้เป็นรูปปกก็ได้ แต่ว่าอันนี้เจ๊อยากจะเอาอันนี้เป็นรูปปก เพราะว่าอยากจะเน้นให้ลูกค้าเห็นชัดๆว่า มันเป็นงานปักมีความแตกต่าง มีความโดดเด่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 4 เหรียญขายได้อยู่ที่ 30 เหรียญกับ 45 เซนต์กำไรคือประมาณ 20 เหรียญกับ 36 เซนต์ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 5 เดือนค่ะ ก็ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ยังพอรับได้อยู่นะคะ ถัดไปค่ะตัวนี้โหย ตัวนี้ต้องขอ <laughs> นำเสนอก็คือว่าเป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ เป็นแนวแบบใส่สบายๆลำลองหน้าร้อนเหมาะกับหน้าร้อนนะคะ ส่วนตัวแล้วอะตัวนี้เจี๊ยบซื้อเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวเลยเจี๊ยบว่ามันสไตล์แบบนายแบบ ฮิปปี้หน่อยแบบว่าแบบมันดูแบบ art art อะนะคะเจี๊ยบก็คิดว่ามันต้องมีคนซื้อของเจี๊ยบสินะปรากฏว่าตัวนี้เดี๋ยวเล่าก่อนว่าต้นทุนเจี๊ยบมาคือ3เหรียญเจี๊ยบขายได้อยู่ที่10เหรียญเท่านั้นเองซึ่งถือว่าต่ำมากนะคะแล้วก็ กำไรคือประมาณ5เหรียญถามว่าทำไมเจี๊ยบถึงยอมขายที่ราคาแค่10เหรียญทั้งๆที่ดีไซน์เสื้อผ้ามันดูดีนะคะสาเหตุคือ ตัวนี้ค่ะอยู่กับเจี๊ยบมา24เดือนแล้วก็คือ2ปีนะคะคือมันอยู่กับเจี๊ยบมานานมากจนกระทั่งเจี๊ยบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้คือ <laughs> มันเป็นไซส์ที่เราใส่ได้ไซส์เจี๊ยบคือประมาณว่าถ้าไม่มีคนมาซื้อในเร็วๆนี้จะเอามาใส่เองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนมาซื้อไปแล้วก็ ราคาไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ว่าเอาเหอะนะคะอยู่กันมา2ปีแล้วอะถึงเวลาสมควรแล้วนะคะก็คืออันเนี้ย บางทีเราก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆเราก็นึกว่ามันดูดีดูสวยแต่ถามว่า ถ้า คนซื้อเขาไม่ได้คิดเหมือนเราอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องทำใจว่า ก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยค่ะพอสมควร2ปีนี่ถือว่านานมากเลยนะคะ โอเคถัดไปค่ะ เป็นเสื้อผู้ชายค่ะยี่ห้อ Tommy Bahama ตัวนี้เป็นผ้าทำจากผ้าไหม 100% นะคะเป็นงาน silk keyword ที่จะใช้ก็คือว่า silk แล้วก็ Hawaiian ก็คือเป็นเสื้อสไตล์แบบแนวใส่สบายๆพลิ้วๆศัพท์ที่นิยมใช้ก็คือคำว่า Hawaiian นะคะเสื้อฮาวายอ่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนอกจากเป็นผ้าไหมเสื้อฮาวายแล้วอีกอย่างก็คือว่าตัวนี้เป็นไซส์ 3X tall คือหมายความว่า 3X ไม่ใช่ 3X ใหญ่ธรรมดานะคะเป็น 3X สำหรับผู้ชายตัวสูงนะคะ 3X แล้วก็ tall หรือว่า 3X แล้วก็ T ตัวหนังสือ T อะค่ะนะคะนี่ดูจาก description ของเจี๊ยบได้ ก็คือว่าเสื้อตัวนี้คือยี่ห้อเขาโอเคอยู่แล้ววัสดุคือดีดีไซน์สวยและที่สำคัญคือไซส์โอเคมากๆนะคะตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมาคือ3เหรียญขายได้อยู่ที่30เหรียญกับ45เซนต์ กำไรคือประมาณ21เหรียญ21เหรียญกับ36เซนต์นะคะตัวนี้ เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะว่า แบรนด์ดีวัสดุดีดีไซน์ดีไซส์ดีทุกอย่างดีหมดเจี๊ยบใช้เวลาในการขาย1วันค่ะ ลงของไปแค่1วันก็ขายออกเลยนะคะ ถัดไป เป็นเสื้อสเวตเตอร์ค่ะจริงๆตัวนี้ Brooks Brothers เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ ดีอยู่นะคะสำหรับเสื้อผู้ชายแล้วก็ดีไซน์เจ๊ว่าเขาก็คลาสสิกแล้วก็วัสดุคือเป็นงานไหมนะคะ ไซส์ใหญ่ 2X คือดูดีหมดอะไรหมดแต่ตัวนี้นะเจี๊ยบขาย อยู่ที่แค่15เหรียญต้นทุนมา4เหรียญขาย15เหรียญกำไรคือ8เหรียญซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำสำหรับ แบรนด์นี้ดีไซน์ประมาณนี้นะคะถามว่าทำไมจะถึงยอมขายที่15เหรียญมันมีคำตอบค่ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ 3 เดือนนะคะ สาเหตุที่เจี๊ยบยอมขายต่ำ เพราะว่าเพื่อนๆดูรูปเนี่ยเห็นอะไรผิดปกติไหมคะ อาจจะไม่ชัดเนาะ แต่ว่าเจี๊ยบ ตอนที่เจี๊ยบซื้อเจี๊ยบก็ไม่เห็นหรอก ก็นึกว่าต้องขายได้ราคาดีเนี่ยแหละค่ะ แต่พอมาตอนทำ ถ่ายรูปอะค่ะ พอถ่ายรูปปุ๊บนี่ค่ะ ให้ดูรูปนี้ โอ้มันก็ไม่ชัดเนาะ คือถ้าดูใกล้ๆมันจะเห็นว่ามันจะเป็น เหมือนด่างๆนิดนึงค่ะบนตัวเสื้อเขานะคะ อันนี้เจี๊ยบก็เอาปากกาชี้ แล้วก็ใน description เจี๊ยบก็ระบุว่ามันมีจุดตำหนินะ ซึ่งจริงๆไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดคนเขาจะ complain อะเขาก็ถ้าคนเขาจะบ่นเขาก็บ่นได้เนาะ คราวนี้เจี๊ยบก็เลยว่าสบายใจดีกว่าระบุไปเลยเนี่ยค่ะ ให้ดูรูปใหญ่อีกทีนึง เห็นไหมเอ่ย จะเห็นอยู่ตรงช่วงลำตัวนะคะ นิดนึง ไม่ได้เยอะ แต่ว่า คือเจี๊ยบดูแล้วว่า มันมีตำหนิก็เลยยอมขายถูกไปนะคะ นั่นคือสาเหตุที่1ที่ยอมขายถูก สาเหตุที่2ก็คือ มันเป็นเสื้อสเวตเตอร์ และช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่คนจะมาใส่สเวตเตอร์กันมากมายอะค่ะ เพราะฉะนั้นพอสเวตเตอร์ช่วงนี้ถ้าเกิดใครจะมาซื้อที่ราคาถูกๆเจ๊ก็ยอมขายไป ถือว่าแบบ เอาของออกไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นช่วงปลายปีนะพฤศจิตุลาพฤศจิธันวาอย่างเงี้ยอาจจะต้องคิดนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงที่หน้าหนาวสเวตเตอร์จะขายดีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนก็เลยยอมเหมือนขายตัดใจ ไม่ใช่ขายตัดใจ ตัดใจขายไปอะค่ะนะคะ ถัดไปค่ะ อีก 2-3 ตัวนะเพื่อนๆอดทนหน่อย <laughs> อุ๊ย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่เจี๊ยบแบบ happy มากชอบมาก เพราะว่าบางที คือเจี๊ยบอะ เจี๊ยบไม่ได้มีแต่เสื้อผ้านะคะ ของร้านเจี๊ยบอะเจี๊ยบขายสารพัดอย่าง ขายทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย อะไรขายได้ขายได้หมด เจี๊ยบขายหมดนะคะ อันนี้ค่ะ เพื่อนๆดูออกไหมว่ามันคืออะไร เป็นนามบัตรค่ะ เป็นนามบัตร ของร้านเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งค่อนข้างจะเก่า นะคะ นามบัตรร้านเฟอร์นิเจอร์ เป็นกระดาษ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง เก่าแบบประมาณว่าค่อนข้างจะกรอบแล้วด้วยอ่ะ คือจับดูนี่ต้องระวังมากค่ะ กลัวว่าจะทำ พัง นะคะ ตัวนี้ถามว่าทำไมเจ๊ถึงตื่นเต้นกับมันมาก เพราะว่า คือเจ๊อะชอบขายหนังสือเก่าๆนะคะ แล้วหนังสือเก่าๆบางทีเราก็ต้องเปิดดูสภาพนิดนึงเนาะว่าข้างในเป็นยังไง แล้ววันหนึ่งเจ๊กำลังเนี่ยถ่ายรูปสินค้าถ่ายรูปหนังสือเนี่ยค่ะ ก็เปิดดู อ้าว เจอนามบัตรตัวนี้ เข้าใจว่าเจ้าของเก่าอาจจะทำเป็นที่คั่นหนังสือหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เจ๊ก็ มัน ก็ดูดีอยู่นะ โลโก้เป็นรูปไก่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูดีอยู่นะ แต่จริงๆก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีคนซื้อไหม แต่แค่ส่วนตัวรู้สึกว่า มันดูน่าสนใจดี แล้วเจ๊ไม่ได้เสียเงินมาถูกไหมคะ มันอยู่ในหนังสืออ่ะ มันอยู่ฟรีๆอยู่ในหนังสืออย่างเงี้ย เจ๊ก็เลยถ่ายรูปก็ไม่ได้ยากอะไร ถ่ายหน้าถ่ายหลัง วัดไซส์นิดหน่อยก็จบแล้ว กระบวนการทำงานไม่ได้นาน เจ๊ก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวลงอันนี้ด้วยดีกว่า ก็ลงไป ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ คือลงไปแล้วก็ลืมไปเลย วันดีคืนดีก็มีคนมาซื้อไปค่ะที่ราคา 8 เหรียญนะคะ ตัวนี้คือต้นทุนเจี๊ยบจริงๆจะเรียกว่า0ก็ได้ แต่ก็คือเอาเหอะเจี๊ยบคิดเป็นค่าเสียเวลานิดหน่อย ก็ประมาณ 25 เซนต์ เพราะฉะนั้นกำไรเจี๊ยบคือ 6 เหรียญกับ 15 เซนต์นะคะ ใช้เวลาขาย 7 เดือน ซึ่งถามว่า จะว่านานก็นาน แต่ถามว่า ถ้าจะไม่มีคนซื้อเลยเจี๊ยบก็ไม่แปลกใจนะคะ แต่เนี่ย มันเป็นสินค้า มันเป็นของที่เจี๊ยบได้มาฟรีๆอย่างเงี้ย คือเจอโดยบังเอิญด้วยซ้ำไปในหนังสือนะคะ แล้วมีคนอยู่ๆเหมือนกับมีคนมาให้เงินฟรีๆเราอยู่ประมาณ 300-400 บาทอย่างเงี้ย เจี๊ยบก็โอเคนะ เจี๊ยบว่ามันสนุกตรงนี้ค่ะ ขายของบน eBay คือ อยากจะบอกว่าขายได้แทบทุกอย่างนะคะ แค่ว่าบางทีเราอาจจะต้องรอนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ ก็เล่าอันนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นไอเดียว่าถ้าเกิดวันดีคืนดีไปเจออะไรที่ดูน่าสนใจอ่ะ แล้วเราไม่ได้ต้องไปจ่ายเงินแพงๆซื้อมา แล้วการจัดเก็บไม่ได้ยากเงี้ย จะว่าลองลงขายดูค่ะ อาจจะขายได้ก็ได้นะ <laughs> นะคะ ถัดไป อดทนหน่อยนะคะ เพื่อนๆมีอีกนิดนึง ถัดไปค่ะเป็นน้องตุ๊กตาตัวนี้ยี่ห้อ Apple Park นะคะ จริงๆดูอย่างนี้เหมือนตุ๊กตา แต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไร พับเป็ดเป็นหุ่นโชว์นะคะ แต่ว่าปกติอ่ะเขาจะใส่ทั้งมือใช่ไหม แต่ว่าเนี้ยมันตัวเล็กใส่ได้แค่นิ้วชี้ นิ้ว คือเป็นแค่ใช้นิ้วมือนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปดีกว่า เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นรูเล็กๆแค่นี้ คือใส่ได้แค่นิ้วมือนะ ใส่ทั้งมือไม่ได้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยรูปนี้จริงๆจริงๆนี่จะใช้นิ้วอยู่จะใช้นิ้วชี้ประกอบอยู่นะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ เป็นน้องตุ๊กตาหุ่นมือ ไม่ใช่หุ่นมือ อันนี้เป็นแค่นิ้วมือนะคะ ก็ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา1เหรียญ50เซนต์เจี๊ยบขายได้อยู่ที่10เหรียญกำไรประมาณ6เหรียญ50เซนต์ใช้เวลาขาย8เดือน ซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างจะนานสักนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันเล็กๆเก็บง่าย ต้นทุนไม่ได้แพง เจี๊ยบก็ ถือว่าโอเคไปนะคะ อีกตัวนึงค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อผู้ชายค่ะ เป็นเสื้อยืด ยี่ห้อ Mountain Deer นะคะ ตัวนี้ที่เจี๊ยบชอบส่วนตัวก็คือว่ารู้สึกว่าดีไซน์เขาดูดีอะค่ะ เนี่ยเป็นรูปกวาง เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เป็นรูปกวางนะคะ อยู่ในป่า แล้วก็ตัวเสื้อเจ๊ว่าดีไซน์เขาทำดูดีมากอะคือทำเขียวๆอย่างเงี้ยให้มันดูกลมกลืนกันไปอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยประมาณนี้คือเจ๊ว่าดีไซน์มันดูดี ตัวนี้เนี่ยเจี๊ยบ จ่ายมา จ่ายไป 3 เหรียญนะคะ ขายได้อยู่ที่ 15 เหรียญ กำไรประมาณ 9 เหรียญ เจี๊ยบใช้เวลาในการขายอยู่ 4 วันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็ว ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนั้นคือ Etsy กับ eBay รวมกันนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดไป เดี๋ยวไปดูหน้าสรุปอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขทั้งหมดที่เจี๊ยบพูดไปแล้วเนี่ย เป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ค่ะเป็นหน้าสรุปยอดขายเจี๊ยบนะคะ ที่เมื่อกี้พูดไปทั้งหมด เดี๋ยวอัตราแลกเปลี่ยนเจี๊ยบใช้อยู่ที่ 1 เหรียญเท่ากับ 35 บาทนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่เป๊ะเท่านี้อยู่แล้วแหละ มันอาจจะมีขึ้นมีลงอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่านี่คือเจี๊ยบใช้ 35 บาทกลมๆง่ายๆนะคะ ก็ทั้งหมดที่ขายได้บน eBay Etsy รวมกันคือ 12 รายการนะคะ ต้นทุนสินค้าเจี๊ยบอยู่ที่ประมาณ 1,000 กับ 41 บาทก็แล้วกันกลมๆนะคะ ราคาขาย ไม่ใช่ราคาขาย ขายได้ทั้งหมด 12 รายการเนี่ย เจี๊ยบขายได้เป็นเงินทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 7,893 บาทนะคะ กำไรประมาณที่เข้ากระเป๋าเจี๊ยบจริงๆ คือประมาณ 5,273 74 บาทประมาณนี้นะคะ ที่เจี๊ยบบอกว่าเป็นกำไรประมาณเพราะว่าก็คือ 1 เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนถูกไหมคะ 2 ก็คือว่า มันได้มาจากการที่จะเอาราคาขายตั้งเนี่ยลบด้วยต้นทุนสินค้าถูกไหมคะ แล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายอื่นๆที่บางทีมันไม่เป๊ะ เช่น ค่าธรรมเนียมที่เราจ่ายให้กับ eBay Etsy หรือว่า พวกค่ากล่องค่ากระดาษค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่าโสหุ้ยอะค่ะเรียกว่าอะไร <laughs> ค่าจุกจิกอะค่ะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ที่ต้องใช้คำว่าประมาณนะคะ แต่ก็คือไม่ได้หนีไปจากนี้เท่าไหร่หรอก คือบวกลบนิดหน่อยอะค่ะ เป็นไอเดียนะคะ ก็อันนี้เป็นยอดขายทั้งหมดในช่วง 11-15 มิถุนายนนี้ที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง ส่วนตัวเจี๊ยบแล้วเจี๊ยบพอใจระดับหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าร้อนอยู่ <coughs> พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยยังต้องเก็บเงินเป็นค่า ให้ลูกๆเปิดเทอมถูกไหมคะ แล้วก็เป็นค่าพาเด็กไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายอดขายจะตกไปกว่าปกติบ้างอันนี้เข้าใจได้นะคะ คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยจากประสบการณ์ที่ได้ทำมาทุกๆปีเนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่าช่วงหน้าอื่นๆอยู่แล้วนะคะ ก็ แต่เจี๊ยบเชื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือน2เดือนจากนี้ไปพอใกล้ๆปลายปีเป็นช่วงที่ ใกล้คริสต์มาสนะคะ คนบ้านเมืองนี้ก็จะเริ่มช้อปปิ้งเริ่มซื้อของแหละ เพราะว่าเขาจะต้องไปแต่งบ้านบ้างหรือไปเป็นของขวัญบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ ทำร้านเตรียมไว้รอไว้ค่ะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาหน้าขายอ่ะก็จะยุ่งค่ะนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ